นิทานเรื่องตัวไหมกับแมงมุม หนอนไหมได้รับคำสั่งจากเจ้าหญิงให้ทอผ้าไหมเพื่อนำไปตัดชุดถวายพระราชา มันเริ่มถักทอเส้นไหมของมันอย่างพิถีพิถัน สักพักมีแมงมุมตัวหนึ่งเดินผ่านมาแล้วพูดว่า ข้าขอชักใยใกล้ๆเจ้าได้ไหม ตัวไหมอนุญาต แมงมุมเริ่มชักใยของตัวเองอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จ ดูใยของข้าสิมันละเอียดอ่อนและใหญ่กว่าของเจ้าเสียอีก ตัวไหมมองอย่างไม่สนใจและตอบกลับไปว่า ก็จริงอยู่ แต่ใยของเจ้าก็มีไว้แค่ดักจับแมลงตัวเล็กๆเท่านั้นหากมนุษย์เห็นเข้าก็มีแต่จะเขี่ยมันทิ้งไป แต่ดูใยข้าสิมันจะถูกเก็บรักษาอย่างดี เพื่อนำไปถวายเครื่องทรงของพระราชา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า งานที่ทำด้วยความปราณีต่อทนย่อมมีคุณค่ากว่างานที่ทำแบบลวกๆพุทธภาษิต ยศย่อมเจริญแก่ผู้มีความหมั่นมีสติมีการงานสะอาดใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำสำรวมแล้วเป็นอยู่โดยธรรมไม่ประมาท